กรดไหลย้อนค่ะ หายใจไม่ออก ติดตรงนี้ตัดสินใจไปหาหมอค่ะ หมอก็ให้ยามาทานอยู่ประมาณ 5-6 ปีที่หนักๆที่หมอรักษาค่ะ แต่ว่าทานยามันก็เยอะมาก กินแล้วเราก็ง่วงทำงานไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็ไม่เป็นเวลาทานข้าวไม่เป็นเวลา แล้วก็เจออาการซับๆซ้อนๆอยู่ตลอดเวลา แต่ก็หาสาเหตุไม่ได้ แต่รู้ว่าแต่ตัวเองเป็นกรดไหลย้อนกรดไหลย้อนอยู่อย่างนั้นนะคะเขาบอกถ้ากรดไหลย้อน กินตัวนี้ไป เขาบอกงั้นก็เลยตัดสินใจกิน จับเวลาดูตัวเองประมาณ 17 นาทีค่ะ ท้องตัวเองมันจะหายหายหายไปมันปกติทุกอย่าง แล้วทีนี้เราหายใจออกแบบกว้าง ทั้งที่มัน 10 ปีนี้เราไม่เคยหายใจได้อย่างนี้เลย มันเป็นครั้งแรกที่ว่ามันเหมือนอะไรเราหายเหมือนตับไตไส้พุงเราหายไปไหนหมด มันมีแต่ว่างๆให้เราหายใจเป็นลมออกมาออกมาอย่างนี้ค่ะ 10 กว่าปีนี้ไม่เคยมีอะไรปาฏิหาริย์เหมือนวันนี้ ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ก็ยังสงสัยอยู่มันยาอะไรกันแน่ที่ว่าทำให้เราหายใจได้ดีขนาดนี้ค่ะ ชีวิตเราก็ ฝันลมๆแล้งๆไม่รู้ว่าจะอยู่ได้แค่ไหนค่ะ เพราะเราทุกข์ทรมานมาก่อน เราก็อยากให้คนอื่นพ้นทุกข์ ทรมานที่ว่าเจ็บปวดเรื่องพวกกรดไหลย้อนนะคะอยากให้เขาได้ทาน อยากให้เขาได้หายเหมือนเราตอนนี้มันยังมี ชีวิตไปอีกนาน มีความสดชื่น มีความบอกไม่ถูกค่ะ มันเยอะค่ะ สิ่งที่เราได้รับจากตรงนี้ที่ว่าชีวิตใหม่เรากลับมาค่ะ